เด็กๆทำอะไรกันเนาะ จ้ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆนะคะว่าทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูเด็กๆนะคะว่าทำอะไรกัน น้องตู้เซฟน้องออมทรัพย์
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
น้องทำอะไรกันครับ
ก็ตอนนี้ชำคอนโดนางฟ้าเขียวกับคอนโดนางฟ้าด่างอยู่นะครับ
ครับ
โอเค
เป็นแบบไหนเอ่ยแล้วข้อนี้
ก็
ชำด้วยวิธีอะไรครับ
ชำในการที่ตัดสดนั่นเองครับ
แยกหน่อใช่ไหม
แล้วแยกหน่อผู้ผิดครับ
หน่อเด็ดสดนะครับ
หน่อเด็ดสด แล้วที่เราจะตัด ทิ้งไว้หนึ่งคืนนั่นเองเพื่อให้ตัวแผลมันแห้ง แล้วก็ค่อยเอามันทำได้ครับส่วนดินที่ใช้ก็ใช้ตัวเดียวกันกับที่ผสมกับ ปลูกยิมโนเลยครับก็จะมีเพอร์ไลท์ดินปลูก แล้วก็
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วเราจะต้องใช้ดินสำหรับแคคตัสเนาะแต่คราวนี้ก็คือว่าดินสำหรับแคคตัสเราหมดเราก็ใช้ดินปลูกแต่ว่าเราผสมให้มันร่วนที่สุดแต่อันเป็นก้อนๆคือเราก็จะบี้เอาคือเอาที่มันเป็น
ใช่ครับ
เล็กๆเนาะมาปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับก้อนหิน
ครับ แล้วคราวนี้พอเวลาชำเราชำยังไงครับ
ก็ ขั้นตอนแรกเลยคือ น้ำดินใส่กระถางก่อนที่เรารู้แล้วก็เอามาปักได้เลยครับ
ชำอย่างนี้
ปักแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ มันในเมื่อถ้ามันหน่อน้อยเกินไปสามารถปักได้2 ถึง 3หัวเลยครับ นี่
2 ถึง 3หน่อ
2 ถึง 3หน่อนี่ก็จะประมาณนี้ นี่
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นหัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ปักประมาณหัวเดียวประมาณนี้ครับ
ถ้า ครับ วันนี้น้องออมทรัพย์ก็ตู้เซฟจะชำประมาณกี่หน่อครับ
ประมาณ 140กว่าหน่อครับ
ร้อย
อ๋อ140หน่อกว่าหน่อเป็นการขยายพันธุ์เนาะแล้วหลังจาก ที่เราชำหน่อเสร็จแล้วเราควรรดน้ำไหม
ไม่
ไม่ควรครับเพราะว่า เดี๋ยวน้องเขาจะตายให้น้องเขา ลากขึ้นก่อนครับค่อยรดน้ำเพราะไม่งั้นแผล
อ่ ก็คือประมาณ1 อาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องจะเน่าเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วยิ่งอากาศฝนตกอย่างนี้ด้วย
ไม่ต้องลดเลย
แทบจะไม่ต้องรดเลยครับ
แล้วคนนี้น้องชำ แคคตัสของน้องสองคนนี้คืออันนี้เป็นธุรกิจของลูกชายทั้งสองคนนะคะเขาช่วยกันทำช่วยกันชำหน่ออย่างเมื่อวานนี้ก็คือ ช
ยิมโนด่าง
ำยิมโนด่างหน่อเด็ดสดไปประมาณ700 หัวนะครับแล้วก็ไม้กราฟเนาะ
700 หัวแล้วก็ ไม้กราฟอีก20กว่าหัว21 หัว
20 กว่ากราฟ
21หัว
20เขาเรียกกราฟลูก
21กราฟ
21กราฟนะครับ ก็น้องกำลังขยายพันธุ์เนาะเยอะเยอะขยายเยอะอยู่ อีชีนอฟเราก็มีเนาะเราขยายแล้ว ค่ะ
ตอนนี้
แล้วคราวนี้ เดี๋ยวรอบหน้าน่ะ อาจจะขยายยูโฟเบียเนาะใช่ไหมครับ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน วันนี้เอาแค่คอนโดนางฟ้าก่อน อันนี้ก็คือเราก็จะทำจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า น้อง น้องออมทรัพย์กับน้องตู้เซฟนะครับ ก็จะมีแม่ช่วยลงทุนด้วย แล้วก็มีน้องลงทุน เองด้วยเงินเก็บของตัวเอง แล้วก็มีเงินกยศพอแล้วอ้วน
โอเค
นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะ น้องปักให้มันตรงๆดีมันไม่สวย นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็คึกคักอยู่นะคะ ลูกค้ามาแต่เช้าเลย เนาะ
คนก็เข้าออกเรื่อยๆ
ยังไงถ้าท่านใด สนใจ แวะเข้ามาชมได้นะคะ ร้านเราอยู่ B73 7475 นะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง จัดร้านเนาะก็ จะ
ทำไม่ได้ดิน
ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ถึงจะเข้าที่ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลงชั้นลงอะไรอีกหลายอย่างเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้มาสวัสดียามเช้าก็จะประมาณนี้เนาะ ค่ะ โอเคค่ะ งั้นแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ TK สวนไม้ด่าง ทั้งเพจและช่อง YouTube ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0838636456 ID Line TUCKKY1124 นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจริงๆนะ ทำไมแม่ไม่ทำช็อต